สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าเอ่อน่าทึ่งมาก ๆ มาคุยกันครับ เป็นเรื่องของคุณลอเรนวิลเลนเบิร์ก หญิงวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ที่ร่างกายเธอทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลย คือคุมเชื้อ HIV ได้เอง
ใช่ค่ะ คุมได้เองมาหลายสิบปีเลยนะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาต้านไวรัสเลยแม้แต่น้อย
ครับ ซึ่งเธอเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่เอ่อหายากมาก ๆ ที่เรียกว่า Elite Controllers หรือผู้ควบคุมเชื้อชั้นยอดนะครับ มีไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะ ของผู้ติดเชื้อทั้งหมด
ค่ะทำให้เป็นที่สนใจมากในวงการวิทยาศาสตร์ แล้วเรื่องของคุณลอเรนเนี่ยมันยิ่งน่าติดตามเข้าไปอีก เพราะเร็วๆนี้เธอเพิ่งเจอเรื่องใหญ่ คือต้องสู้กับมะเร็ง
อ๋อครับ
แล้วการรักษามะเร็งนี้แหละค่ะ กลายเป็นการทดสอบแบบว่าทดสอบสถานะการคุมเชื้อ HIV ของเธอครั้งสำคัญเลย แบบไม่คาดคิด
น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นนี้เลย ว่ากลไกอะไรที่ทำให้ร่างกายคุณลอรีนทำแบบนั้นได้ แล้วการสู้กับมะเร็งครั้งล่าสุดเนี่ย มันให้ข้อมูลอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับสิ่งที่อาจเรียกว่าการรักษาโดยธรรมชาติบ้าง โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากบทความที่เรียบเรียงโดย ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ คุณลอรีนเนี่ยตรวจเจอ HIV ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นู่นเลย แต่เธอก็ใช้ชีวิตมาได้เรื่อยๆ หลายสิบปี ไม่ต้องกินยาต้านไวรัส หรือ เอ อาร์ ที เลย นี่คือความพิเศษของ Elite Controllers เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลย ตอนแรก ๆ นักวิทยาศาสตร์ก็คิดว่า อืม สงสัยเพราะภูมิคุ้มกันเขาแข็งแรงมาก ๆ แต่พอศึกษาลึกลงไปในระดับพันธุกรรม อย่างที่ทางศูนย์จีโนมรพรามมาให้ข้อมูลไว้นะคะ มันเจอความลับที่ซับซ้อนกว่านั้น
ครับ
คือมันไม่ใช่แค่ว่ามีปริมาณไวรัสน้อยค่ะ แต่เป็นเรื่องทำเลที่ตั้งของสารพันธุกรรมไวรัส หรือที่เรียกว่าโปรไวรัสนะคะ ที่มันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเซลล์เรา
ทำเลที่ตั้ง หมายความว่าตำแหน่งที่ไวรัสมันไปซ่อนตัวอยู่มีผลหรือครับ
มีผลมาก ๆ เลยค่ะ ลองนึกภาพโครโมโซมเราเป็นเมืองใหญ่นะคะ ในคนทั่วไปเนี่ย ตัวโปรไวรัสมันมักจะแทรกเข้าไปอยู่แถว ๆ ใจกลางเมืองเลย ที่แบบคึกคักยีนทำงานตลอดเวลา
อ๋อ
ให้ไวรัสมันใช้ง่ายเลย กลไกของเซลล์เราแบ่งตัวเพิ่มจำนวน แต่ในกลุ่ม Elite Controllers อย่างคุณลอรินเนี่ย จากการศึกษาเขาพบว่าเกิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโปรไวรัสเลยนะ ถูกเอ่อเหมือนถูกเนรเทศไปอยู่ตรงที่เรียกว่าทะเลทรายยีน
ทะเลทรายยีน
ค่ะ Gene Desert
ครับ
คือเป็นพื้นที่บนโครโมโซมที่มันเงียบ ๆ แทบไม่มีการทำงานของยีนเลยทำให้ไวรัสตรงนั้นมันสร้างตัวเองเพิ่มไม่ได้ เหมือนถูกขังไว้ในที่ห่างไกลความเจริญนะคะ
โอ้โห เหมือนระเบิดเวลาที่ไม่ทำงานถูกเอาไว้ทิ้งไว้ไกล ๆ เลยนะครับ แล้วเอ่อทำไมมันถึงไปอยู่ตรงนั้นได้ครับ บังเอิญหรือว่าภูมิคุ้มกันผลักไป
เป็นคำถามที่ดีค่ะ นักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อว่าเป็นผลจากการคัดเลือกโดยภูมิคุ้มกันมากกว่า คือเซลล์ไหนที่ติดเชื้อแล้วไวรัสมันดันไปอยู่ในย่านที่ทำงาน Active Gene Region นะคะ
อืม
ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงของ Elite Controllers ก็จะเจอแล้วก็ทำลายทิ้งไปเรื่อย
อ๋อ ครับครับ
จนสุดท้ายมันเหลือแต่เซลล์ที่ไวรัสบังเอิญแบบว่าไปอยู่ในย่านเงียบๆ อย่าง gene desert ที่ภูมิคุ้มกันอาจจะมองไม่เห็นหรือไม่สนใจทำให้ไวรัสเหมือนเข้าสู่ภาวะจำศีลไปเอง
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าต่อไปการรักษาอาจจะไม่ใช่แค่ พยายามฆ่าไวรัสให้หมด แต่อาจจะเป็นการหาวิธีล็อกไวรัสให้อยู่ในที่ที่มันทำอะไรไม่ได้แบบนี้ อืม แต่เรื่องของคุณลอรีนยังไม่จบแค่นั้น มีบททดสอบครั้งใหญ่เข้ามาอีก
ใช่ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญเลย เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง คุณลอรีนตรวจเจอมะเร็งปอดระยะที่ สี่ ลามไปสมอง ต้องผ่าตัดสมอง แล้วก็รับยาภูมิคุ้มกันบำบัดคีทรูดา
คีทรูดา ยารักษามะเร็ง
ค่ะ ยาตัวนี้มันไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้สู้กับมะเร็ง แต่ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ย การรักษาแบบนี้มันเสี่ยงมากนะ ที่จะไปปลุกเชื้อ HIV ที่หลับอยู่ให้ตื่นขึ้นมา แล้วกลับมาแบ่งตัวใหม่ได้ เพราะมันไปยุ่งกับระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงเลย
โหจริงเหรอครับ แปลว่าการรักษามะเร็ง อาจจะไปทำลายสภาวะดีๆ ที่เธอคุมเชื้อ HIV มาได้ตั้งนาน แล้วแล้วผลเป็นยังไงครับ
นี่แหละค่ะที่น่าทึ่งมาก ตลอดกระบวนการรักษามะเร็งเลยนะ ทั้งที่กดภูมิคุ้มกัน ทั้งที่กระตุ้นมันอย่างหนักเนี่ย เชื้อ HIV ไม่กลับมาเลยค่ะ ไม่เจอเลย
ไม่กลับมาเลยเหรอครับ ทั้งที่โดนกระตุ้นขนาดนั้น
ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่มันคือบทพิสูจน์ในชีวิตจริงที่นักวิทยาศาสตร์รอคอยเลย เป็นการทดสอบทางชีววิทยาที่แบบทรงพลังมาก พิสูจน์ว่าในตัวคุณลอรีเนี่ยแทบไม่มีแหล่งกักเก็บเชื้อ HIV ที่พร้อมจะทำงานเหลืออยู่แล้วจริง ๆ
ไม่น่าเชื่อ คือมันเหนือความคาดหมายไปมาก
เหนือความคาดหมายจริง ๆ ค่ะ ทีมวิจัยของดรซีวิกที่ศึกษาเซลล์คุณลอรินมาเป็น สิบ ปีเนี่ย เขาเจอแค่เศษซากพันธุกรรมที่บกพร่องของไวรัสเท่านั้น
เศษซาก
ค่ะ คือเหมือนเป็นไวรัสที่มันพังไปแล้ว ไม่สามารถกลับมาติดเชื้อหรือเพิ่มจำนวนได้อีก เหมือนเครื่องยนต์ที่พัง สตาร์ทไม่ติดแล้ว อย่างที่ดรสตีฟดีกส์ผู้เชี่ยวชาญ HIV ท่านเคยบอกเธอว่า ถ้าไวรัสไม่กลับมาตอนรับเคมีบำบัด ก็แปลว่ามันหายไปแล้วจริง ๆ
ครับ ซึ่งก็นำไปสู่ข้อสรุปสำคัญจากดรสุวีอุ้ยเลยว่า คุณลอรีนบรรลุสิ่งที่เรียกว่าการรักษา HIV โดยธรรมชาติ natural cure ได้สำเร็จ ตัวคุณลอรีนเองก็รู้สึกนะ เธอบอกว่ามีบางอย่างที่น่าทึ่งเกิดขึ้นกับภูมิคุ้มกันของฉัน แล้วก็เชื่อมั่นว่า HIV หายไปจากร่างกายแล้ว
อืม
ถึงจะผ่านเรื่องมะเร็งมา เธอก็ยังมองโลกในแง่ดีนะครับ ยังทำงานจัดสวนที่รักอยู่เลย บอกว่างานของฉันบนโลกนี้ยังไม่จบ
ค่ะ เรื่องราวนี้มันบอกอะไรเราเยอะเลยนะ ในภาพใหญ่ ๆ อย่างแรกคือมันเปลี่ยนมุมมองการวิจัย HIV เลย จากที่เคยดูแต่ปริมาณไวรัส ก็หันมาให้ความสำคัญกับทำเลที่ตั้งในจีโนมมากขึ้น อย่างที่ข้อมูลจากศูนย์จีโนมรอพอรามาชี้ให้เห็น
ครับ
อย่างที่สองคือมันแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งแล้วก็ศักยภาพที่น่าทึ่งของร่างกายมนุษย์เราเอง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันมอบความหวังครั้งใหญ่ให้กับผู้คนทั่วโลกที่กำลังสู้กับโรคภัยไข้เจ็บรุนแรงนะคะ
แบบนี้พอจะเรียกว่าหายจาก HIV ได้เต็มปากเลยไหมครับ หรือว่ายังไง
จากหลักฐานที่มีตอนนี้ทั้งหมดนะคะ ทั้งเรื่องที่ไม่เจอไวรัสที่ทำงานได้มานานมากแล้ว แล้วก็เรื่องที่ไวรัสไม่กลับมาเลย แม้จะผ่านการกระตุ้นภูมิคุ้มกันแรงๆ ตอนรักษามะเร็งเนี่ยทำให้นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำเขาสรุปว่า เธออยู่ในภาวะปลอดเชื้อ HIV ที่พร้อมทำงานแล้วจริง ๆ ค่ะ เรียกว่า functional cure หรือ natural cure
เข้าใจแล้วครับ
แน่นอนว่าก็ยังต้องติดตามผลกันยาวๆต่อไป แต่หลักฐานตอนนี้มันชี้ไปทางนั้นชัดเจนมากค่ะ
สรุปคือเราได้เห็นการควบคุม HIV ตามธรรมชาติ ผ่านกลไกที่ซับซ้อนเรื่องตำแหน่งของไวรัส แล้วก็เห็นการยืนยันภาวะปลอดเชื้อผ่านบททดสอบสุดโหด อย่างการรักษามะเร็ง จนเกิดแนวคิดเรื่องการรักษาโดยธรรมชาติที่เป็นจริงขึ้นมาได้
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้คิดกันต่อนะคะ คือ ถ้าหากร่างกายคนเราเนี่ย มันหาวิธีจำกัดขอบเขต หรือกักกันไวรัสที่ซับซ้อนอย่าง HIV ให้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ทำงานได้เองตามธรรมชาติแล้วอ่ะ มันจะเป็นไปได้ไหมว่า โรคเรื้อรังหรือโรคซับซ้อนอื่น ๆ เนี่ย อาจจะมีทางรับมือที่ซ่อนอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่แค่การกำจัดให้หมดไป แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะควบคุม จัดการหรือแม้แต่เปลี่ยนทิศทางกลไกเหล่านั้น ภายในชีววิทยาของเราเอง